ลืมถ่ายพี่น้อง ลืม ลืมตักดนนะคะ หาหน่อไม้ไล่ พาพี่น้องหาหน่อไม้ไล่ คิดพอ มันบ่มีมือนะคะ มึงเน่พี่น้องหน่อไม้อันนี้กอเดียวนะคะ คิดว่าสิหากอเดียวมันนี่ หาแค่กอเดียวก็พอ จักสิเฮ็ดจังไดกินเด้ สิต้มบ่หรือว่าสิแกง ยังบ่ฮู้ แต่ว่าก็ หาไปซื้อเห็นมันหลายนะคะตรงนี้ เห็นบ่ ออกนะพี่น้องนอมันนอมันเนี่ย มึงเนี่ย นอมันทั้งหมดนะคะนอมันไร เดี๋ยว เก็บก่อน มันขึ้นยาวหมดนะคะ อยากอะบ่ค่อยมีเวลา อันนี้อันนี้อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านอยู่ อยู่ในบ้านเลย เพราะว่าอยู่บ้านมีอยู่สองก่อแต่ว่าก่อนี่สงสัยสิมันตายแล้วนะ หรือก่อเดียวมันเนี่ย อะไรนะ ไม่ไร บางที่จะสิต้มไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้า น่าสิต้มไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้าละ นะคะนี่เป็นหนอมัน เต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็ทั้งในเนี่ยจ้ะ หนอมันที่จริงนะ มันหลายเด้พี่น้องมัน คุณอยากกินบ่ทันนะคะ มึงเนี่ย กระแมนนี่นะคะแต่ว่ามันยังต่ำอยู่ เลยยังบ่หักมัน ทำไมเห็ด นี่นะคะ มันจะเป็นอีหยังที่แบบว่า มันจะออกมาจังสีเลยเด้พี่น้องนี่ เห็นบ่คะ โอ้ยุง ยุงนะคะ ยุงหลาย แต่ละนอแต่ละนอ มันอยู่ลึกๆจังสิ บ่เอากะ บ่เอากะเสียดาย เอาไปแล้วบางที่ก็คร้านเฮ็ดนะคะ ก็เลยบ่ค่อยอยากหักมันก็เลยบางในพี่น้องผู้ขึ้นสูงหุ่นเต็มเลยนะคะ หากอเดียวนี้ ถ้าแม่นต้มนี่ได้เท่าละเท่าละกระปิดเด้พี่น้อง นี่ มึงแน่ มันขึ้นสูงไปล่ะ เป็นลำ ตัวนั้นก็ หน่อยใหญ่มันอยู่ทางลึกๆ อู้หลายหลาย เนี่ยซุ่มนั่นก็ นี่ก็กินบ่หมดบางเนี่ยพี่น้อง ต้มนะคะก็สิต้มไว้ใส่บาตรเพราะว่าปกติคุณย่าก็ กินคนเดียวนะคะ ลูกก็บ่ค่อยกินนะคะ ลูกหลานเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยกินต้มหน่อไม้บางทีก็สิต้มให้ลูกชายไปทำงานมื้ออื่นนำใส่บาตรพร้อม เนาะเดี๋ยว เอา เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวคุณย่าสิทำการ เก็บหน่อไม้ซะก่อนเนาะแล้วจังมาเบิ่งต่อนะคะ คุณย่าสิทำการดังไฟกันพี่น้อง ดังไฟแล้วก็สิต้มสิต้มหน่อไม้นะคะ หาอันอ่อยก่อน ดังไฟแล้วกันนี่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ก็สิทำ สิต้ม ต้มหน่อไม้ ไว้กินตอนเที่ยงบ่ เบิ่งก่อนนะคะ เห็นไหมพี่น้องหน่อไม้นะคะคุณย่าสิ ต้มหน่อไม้นะคะ เดี๋ยว <laughs> ต้มหน่อไม้ ต้มไว้ใส่บาตรมื้ออื่นนำ จังสิ นะคะ ไฟก็ยังบ่ติดอยู่ พี่น้องเคยหูจักหน่อไม้ไล่บ่ สิเฮ็ดแจ่วกะปินะคะ จะทำน้ำพริกกะปิ หน่อไม้ไล่ เดี๋ยว สับแล้วซะก่อนจังค่อย ล้างนะคะ จังสิล้าง อันนี้นะ อันนี้นะหน่อไม้กอเดียวเด้อนี่พี่น้อง กอเดียวนะคะ ปกติแล้ว กอนี่นี่มันสิออกแบบ อู้ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ ออกหลายนะคะ ออกหลายพี่น้อง มองไงมันกินบ่ทันนะคะ แต่ว่าอยู่สวนนี่ มีเป็น มีเป็นหลายนะคะเป็นสิบสิบเศร้าก่อหมดละ น้ำไม่ไรนะคะอยู่สวน แล้วก็ ยังมีพวก หน่อไม้บงนะคะ อันนี้ ปลูกตั้งแต่ สมัย สมัยคุณตานะคะคุณทวด เรายังมีชีวิตอยู่ คุณพ่อล่ะพ่อของคุณย่านะ เลยเอิ้นคุณทวด ตั้งแต่สมัยนั้นเราปลูกไว้ ปลูกใส่อัน สวนไว้แต่ก่อนนี้ ถ้าสิถ้าสิกินหน่อไม้ไร่นี่ ต้อง ต้องขึ้นไปหลังภูใหญ่นะคะแต่ว่าสวนคุณย่าน่ะมันสิเป็นภูภูเขาน้อยๆอยู่เนินนะภูเขาน้อยมันบ่มีหน่อไม้ไร่นะคะแต่ว่ามันถ้าแม่นขึ้นไปทางเทิงน่ะมันสิมี แต่ว่าแถวสวนคุณย่านี่สมัยก่อนนี่มันสิมี อ่าหน่อไม้ธรรมชาตินี่สิเป็นหน่อไม้เพกนะคะหน่อไม้ไร่มันบ่มี พ่อก็เลยเอามาปลูก เอามาปลูกไว้บัดนี้โอ้ยขยายพันธุ์พี่น้อง หลายนะคะได้หลายแล้วเป็นคนขยันแล้วเป็นคนมักปลูกนะคะ มักปลูกมักฝังพ่อปลูกไว้ สวนยางคือกันนะคะ พ่อเราสิปลูกไว้ให้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้โหหกนะคะเพราะว่ามันบ่มีผู้ผู้ดูแลเนาะบ่มีผู้ตัดหญ้า บ่มีผู้ตัดหญ้าให้ มันก็เลยหกนะคะ คุณย่าก็บ่ค่อยได้ไปสวนปานใดบ่ค่อยได้ไปเบิ่งนะคะ แนวคุณย่าก็ต้องดูแล คุณ คุณยายนะคะ ดูแลแม่นะคะ ก็เลยบ่ค่อยได้ไปสวน บ่เลยบ่ค่อยได้ไปไส เดี๋ยว คุณยายเฮ็ดนี่แล้วเดี๋ยวต้มจังค่อยเบิ่งเนาะจังค่อยคุยกันนะคะเดี๋ยวคุณย่าขอนหน่อไม้ให้แล้วเนาะ ต้มแล้ว <laughs> ในที่สุดก็ต้มแก๊สนะคะ ต้มแล้วเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวถ่าให้มันสุกเนาะบัดนี้หน่อไม้ก็ต้มแล้วเรียบร้อย รอแค่หยังล่ะ รอแค่มันสุกนะคะ ถ่าแต่มันสุก เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อน เก็บอุปกรณ์ก่อนมันนี่คุณอยากจะให้ข้าวต้มคนเลยพี่น้องสิเฮ็ดข้าวต้มน้ำแล้วก็อยู่ร้านน่าจะเป็นอีกประมาณสักสองสามมื้อนะคะอันสิเปิดร้าน แต่ว่าถ้าเป็นเปิดร้านแล้วก็สิเอาข้าวต้มไปขายน้ำนะคะ พี่น้องผู้ใดนะคะ ต้องการอยากได้ข้าวต้มนะคะ สามารถสั่งคุณย่าได้เด้อสิเป็นงานพิธีต่างๆนะคะ และก็มีข้าวต้มโบราณเด้พี่น้องข้าวต้มเขาเจ้าเอิ้นว่าข้าวต้มอหย่างนะข้าวต้มขนมเทียนนะมีขนมเทียนด้วยนะคะบอกพี่น้องจักหน่อยก่อนมีขนมขนมเทียนน้ำนะคะสิมีขนมเทียนน้ำอู้คือจังห่อนถึงเดี๋ยวตั้งกล่องอะห่อนเอาพัดลมมาก่อนห่อนคักนะคะขนมเทียนพร้อมแล้วก็ขนมอ่าข้าวต้มข้าวต้มยวนหรือว่าข้าวต้มแก้วอะไรพี่น้องนะคะใส่หมูนะคะ แต่ว่าขนมเทียนนี่จะเป็นน้องสาวนะคะ เป็นคนเฮ็ดพี่น้องอยากได้ไปเฮ็ดอ่าไปไว้กินอยู่ในงาน เป็นงานบุญงานแจกหรือว่างานไปวัดไปอีหยังจังสิก็สามารถสั่งได้นะคะสำหรับข้าวต้มขนมเนาะอ่าข้าวต้มเทียนขนมเทียนนั่นแหละบ้านเฮาบ้านภาษาเฮาเอิ้นข้าวต้มข้าวต้มแดก <laughs> แดกในที่นี้ก็คือ หมายถึงว่าเอาเอาอีหยังล่ะโอ้เจ็บแขนเอาอันเขาเจ้าสิห่อห่ออ่าสิเอาใส่แบบใดนะคะอ่าเอาแป้งข้าวเหนียวนะคะมาห่อแล้วก็มาใส่ใส่นะคะใส่เนี่ยสิมีแต่มะพร้าวพี่น้องเอามะพร้าวเฮ็ดใส่มันแซ่บนะคะ เป็นขนมโบราณขนมโบราณน้องสาวเฮ็ดนะคะ หรือว่าอยากได้ข้าวต้มแก้วข้าวต้มยวนนะคะก็สามารถสั่งเข้ามาได้มีราคาส่งนะคะ ทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกแล้วก็อยู่ร้านกับคุณย่าก็สิอันนั้นคือกันนะคะอยู่ร้านก็สิขายคือกันนะคะขายคือกันเฮ็ดไว้แล้วก็พี่น้องผ่านไปผ่านมาต้องการอยากกินฮ้อนๆนะคะ คุณย่าก็สิเวฟให้นะคะเฮ็ดแบบทันสมัยเลย สะดวกสบายนะคะเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปทำความสะอาดบ้านก็ที่จริงก็ยังให้เห็นอยู่นะคะทั้งในโอ้ยอยู่กับคนแก่นะคะ มีทั้งบุญนะกับทั้งบาปแต่ว่าคุณย่าว่าบาปไปละส่วนหลาย <laughs> เออ ลบกันคู่มือนะคะเมิดมือจนค่ำหมดละพี่น้องเนาะอ่ะดูแลสุขภาพนะคะ อืมเด้ออย่าลืมออกกำลังกายนะคะ เช้าเย็นนะคะบ่ได้อีหลีกะเอาตั้งแต่ย่ำเช้าก็ได้หรือว่าเอาแต่ย่ำแลงเอาแต่แนวถนัดกันแล้วกันเนาะไปสักก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อต้มหน่อไม้ก่อนเนาะแล้วก็ไปเฮ็ดกับข้าวให้แค่อาพระอยู่บ้านซะก่อนนะคะ เพราะว่ามันจังโมงแล้วนี่บ่แม่นสิใกล้สิเที่ยงแล้วบ่เพิ่นสิเริ่มหิวแล้วนะคะเพิ่นหิวเร็วไปซะก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ